สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่งนะครับทางททบห้านะครับวันนี้นะครับมาชื่นชมครับกับการเปิดตัวใหม่นะครับของทาง ISUZU นะครับโดยเฉพาะกับโฉมใหม่รายละเอียดนะครับมีมากมายทีเดียวนะฮะเดี๋ยวผมจะค่อยๆรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบครับแต่ก่อนอื่นฮะไปสนทนากับทางผู้บริหารก่อนครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทากาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการ และมิสเตอร์ทาเคชิคาซาฮาระรองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัด ในงานเปิดตัวรถปิกอัพรุ่นใหม่นะคะ New Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก ที่ไอคอนสยามค่ะ ก็อยากเรียนถามท่านประธานนะคะ ว่ารถรุ่นใหม่นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ ค่ะท่านประธานฮาตะตอบว่านะคะสำหรับ New Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลกนั้นนะคะ ออกแบบใหม่หมดทั้งภายนอกภายในนะคะ แล้วก็เป็นพัฒนาการอีกขั้นหนึ่งของ Isuzu D-Max รถยอดนิยมของประเทศไทย และมีพิเศษด้วยนะคะ มีฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ตลอดจน สมรรถนะต่างๆ ได้มีการปรับปรุงให้เพิ่มขึ้น เช่น Rough Terrain Mode สำหรับรถในในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ ทั้งหมดเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าชาวไทยให้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ